ครับผู้ชมครับเรื่องของฟืนและไฟเนี่ยเราจะประมาทกันไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าประมาทเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้ไขครับต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับพี่กระเตนวราพรสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องไฟไหม้ประมาทกันไม่ได้จริงๆครับพี่กระเตนครับ
โอ้โหอันนี้เรื่องนี้สำคัญมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นมาวันนี้คือตั้งใจมาเพื่อมาเตือนภัยคุณผู้ชมเลยค่ะอยากให้ตั้งใจฟังกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ ฮะ
เพราะว่าเต็นอ่านข่าวทุกวันอ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ข่าวไฟไหม้เยอะมากจริงๆนะคะแล้วทุกครั้งเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าคนที่เจอเหตุการณ์ไฟไหม้ตกใจ
ครับ อืม
ทำอะไรไม่ถูกค่ะ ไม่รู้ว่าจะดับไฟที่อยู่ตรงหน้ายังไง ความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งก็เป็นหลักล้านทั้งนั้น
ใช่ ใช่ครับ
ยังไม่นับรวมการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งประเมินค่าไม่ได้นะคะ
อืม ครับ
แล้วตันเคยไปคุยกับนักดับเพลิงค่ะ เขาบอกอย่างนี้
ฮะ
เขาบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เจอไฟไหม้นะคะ ไม่เคยมีใครคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ
โอ้นี่จริงฮะ
ใช่นะคะ ต้นเพลิงเนี่ยมันมาจากอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ
เออ
ต้องลองสำรวจดูแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่าที่บ้านคุณผู้ชมมีครัวไหม
ครับ
ชอบจุดธูปเทียนไหว้พระหรือเปล่านะคะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
เออ
ถ้ามีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้หรือชอบเผาขยะสูบบุหรี่
ครับ
นั่นนะคะเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้มันเป็นกำเนิดของต้นเพลิงทั้งนั้นเลยนะคะ
เออ
วิธีที่ดีที่สุดที่นักดับเพลิงเขาแนะนำมาเขาบอกว่าเวลามันมีต้นเพลิงคือไฟกองเล็กๆเกิดขึ้นเนี่ย
ฮะ
เราต้องดับไฟกองนั้นให้ได้ภายในหนึ่งนาทีเขาเรียกหนึ่งนาทีเขาเรียก
หนึ่งนาทีเองเหรอ
golden minute คือถ้าหนึ่งนาทีดับไม่ได้เนี่ยไฟกองนั้นจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วกลายเป็นไฟไหม้ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ ฮะ
แต่ถามก่อนว่าบ้านเราเนี่ยมีอุปกรณ์ดับเพลิงไหมสำรวจดูนะคะที่บ้านมีอุปกรณ์ดับเพลิงไหมแล้วถ้ามี
เออ ฮะ
เราใช้เป็นไหมคะ
โอ้นี่สำคัญมากเลย
เออแล้วถ้าใช้เป็นยกไหวไหมเอาอย่างนี้นะคะเวลาที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาผู้สูงอายุเด็กที่บ้านสามารถที่จะดับเพลิงได้ไหมนะคะ
นั่นน่ะสิพี่ ครับ อืม
วันนี้เต็นเจอสิ่งที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้แล้วค่ะ
ครับ
นี่คือ Anyone ค่ะคุณผู้ชม
อา
Anyone นี่เป็นนวัตกรรมการดับเพลิงของเกาหลีแบบใหม่เลยนะคะนำเข้าจากเกาหลีสิ่งนี้ค่ะจะเปลี่ยนการดับเพลิงที่ดูยุ่งยากให้ง่ายแล้วก็เบาขึ้นเพราะน้ำหนักมันเบาอยู่ในกระป๋องแบบนี้ค่ะ
ครับ โอ้แค่นี้นะครับ
นี่กระป๋องแบบนี้เลยนะคะน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้งานง่ายเกิดไฟไหม้ตรงไหนนะคะคุณผู้ชมแค่เปิดฝา
กระป๋องเดียวเอง ครับ เออ
แล้วฉีดไปตรงต้นเพลิง
แค่นี้
เปิดฝาแล้วก็ฉีดเปิดฝาแล้วก็ฉีดง่ายๆแบบนี้เลย
โอ้ ฮะ
นะคะ Anyone ได้รับการรับรองมาตรฐาน เค เอฟ ไอ นะคะสถาบันป้องกันอัคคีภัยของเกาหลีนักดับเพลิงเขาไปทดสอบแล้วนะคะว่าสิ่งนี้ใช้ดับเพลิงได้จริงเต็นเองก็ไปทดลองใช้ด้วยตัวเองนะคะก็ใช้ง่ายจริงๆค่ะแล้วน้ำหนักก็เบาบอกเลยว่าสิ่งนี้เป็นของที่ทุกคนจำเป็นต้องมี
ครับ เออ ครับ อืม ใช่
ทุกบ้านจำเป็นต้องมีจริงๆค่ะเต็นเชื่อนะคะว่าหลายๆท่านที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้คืออาจจะยังสบายใจโอ๊ยไฟไหม้ไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก
ครับ เออ ยังไม่เกิดขึ้นกับตัวเองไง
มันไกลตัวนะคะแต่แต่อย่าลืมสิ่งที่นักดับเพลิงบอกค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ครับ
ของคนที่เจอไฟไหม้ก็ไม่มีใครคาดคิดค่ะว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง
อันนี้จริง ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Anyone ต้องมีติดบ้านไว้เลยดูตัวอย่างง่ายๆค่ะปานธนพรปานธนพรเนี่ยไปปฏิบัติธรรมแล้วไปทำอาหาร
อา ครับ
นะคะปรากฏว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นมา
อุ๊ย
ก็ลุกลามนะคะกว่าจะควบคุมเพลิงได้ก็เสียหายไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ เออ
ปานเป็นอีกคนหนึ่งตอนนี้ที่มี Anyone ติดบ้านเอาไว้แล้วค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายผู้สูงอายุนะคะก็สามารถใช้ Anyone ตัวนี้ได้หมดเลยนะคะใช้ง่ายจริงๆเต็นรับประกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเต็นอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะอย่าคิดว่าไฟไหม้จะไม่เกิดขึ้นกับบ้านของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ๆ
ที่นักดับเพลิงเขาบอกคนที่เจอไฟไหม้ก็คิดแบบนี้ค่ะ
คิดแบบนี้ทุกคน
สิ่งนี้คือสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีไฟไหม้เกิดขึ้นมาล่ะคะเรามีอะไรที่จะคอยคุ้มกันเราตรงนี้ไหมนะคะเคยได้ยินไหมคะโจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะช่วยป้องกันเอาไว้ก่อนก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะ
ครับ จริงครับพี่ ครับ พี่กระเตนครับวันนี้มาในชั่นทีวีทั้งที ขอโปรโมชั่นแบบเด็ดๆให้แฟนๆรายการหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้เต็นบอกเลยค่ะว่าโปรที่เต็นนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นโปรที่ดีมากๆนะคะ
ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับจากโปรโมชั่นในวันนี้ก็คือสิ่งนี้ค่ะประกันอัคคีภัยทุนประกันคุ้มครองสูงสุด สามแสน บาทคุ้มครอง้นานหกเดือนนะคะเต็นให้คุณผู้ชมไปเลยหนึ่งร้อยสายแรกที่โทรเข้ามาถ้าโทรมาทันหนึ่งร้อยสายนะคะ
โอ ครับ ครับ
รับไปได้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณผู้ชมโทรมาตอนนี้เลยนะคะคุณจะได้รับประกันอัคคีภัยทุนประกันสูงสุด สามแสน บาทไปเลยหนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะคะโทรตอนนี้ค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน หรือ ไลน์ at anyone หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ
ครับ
วันนี้โปรโมชั่นที่จัดมาให้คือสิ่งนี้ค่ะซื้อ Anyone หนึ่งกระป๋องเต็นแถมให้อีกหนึ่งกระป๋องแบบนี้นะคะ
โอ้
และอย่างที่บอกถ้าทันหนึ่งร้อยสายแรกรับไปเลยนะคะประกันอัคคีภัยทุนประกัน สามแสน บาทคุ้มครองนานหกเดือนนะคะสองกระป๋องเนี่ยปกติ
ครับ
สองพันห้าร้อยแปดสิบ แต่วันนี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแล้วถ้าโทรมาทันร้อยสายแรกรับไปเลยสามอย่างนี้ค่ะแค่
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นโทรตอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชมศูนย์
เออ ครับ
สอง หนึ่ง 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 หกพัน เป็นการซื้อครั้งเดียวแล้วเก็บเอาไว้ใช้ได้นานเรื่อยๆถึงสามปีนะคะคุ้มสุดๆไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วแค่ประกันอย่างเดียวก็คุ้มมากๆแล้วค่ะเต็นขอให้ซื้อเอาไว้เถอะค่ะมีติดบ้านเอาไว้มีติดตัวเอาไว้จากใจคนที่อ่านข่าวมากว่า
เออ ครับ ครับ
ยี่สิบปีเราเจอเหตุไฟไหม้หลายรูปแบบมากนะคะแล้วแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดเรื่องเศร้าเรื่องสลดขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะไฟไหม้ก็เกิดขึ้นทุกปีด้วยป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะเชื่อเต็นค่ะ
ครับ อืม ใช่ครับ วันนี้เราห่วงใยท่านผู้ชมจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้พี่กระเตนย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่อยากให้พลาดโปรนี้นะคะซื้อ Anyone หนึ่งกระป๋องเต็นแถมให้อีกหนึ่งกระป๋องแบบนี้นะคะ
โอ้
และอย่างที่บอกถ้าทันหนึ่งร้อยสายแรกรับไปเลยนะคะประกันอัคคีภัยทุนประกัน สามแสน บาทคุ้มครองนานหกเดือนค่ะสามชิ้นนี้ปกติ
ครับ
สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทคุณผู้ชมโทรมาตอนนี้จ่ายเพียง หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นร้อยสายเท่านั้นคุณผู้ชมคะ
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน โทรตอนนี้นะคะร้อยสายเท่านั้นตอนนี้ยังโทรทันนะคะทุนประกัน สามแสน บาทอันนี้คุ้มที่สุดละคือแค่ได้ทุนประกันอันนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้ว
ใช่ครับ คุ้มมากเลยครับพี่
ใช่ค่ะรีบโทรให้ทันเพราะว่าพลาดแล้วพลาดเลยแล้วถ้าโทรมาไม่มีคนรับสายนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราโทรกลับนะคะไม่เป็นไรโทรมาเอาสิทธิ์ไว้ก่อนรีบโทรตอนนี้เลยค่ะ
ฮะ อ่า
ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน โทรมาเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน ค่ะ
ท่านผู้ชมครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับหนึ่งร้อยสายแรกเท่านั้นที่จะได้โปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้นะฮะและสำคัญที่สุดมี Anyone เนี่ยติดบ้านเอาไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของคนที่คุณรักได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่กระเต็นมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ